ตอนนี้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้วนะครับถ่ายเป็นวิดีโอไว้ เดี๋ยว โซช่วยดันลงหน่อยครับไป เดี๋ยวมันจะมีตรงที่มันตื้นนะครับต้องลุกดึงห่วงเดินไปนะครับประมาณสัก10 เมตรนะครับ5 เมตร10 เมตรมันจะตื้น เอาเลยครับเอาเลยดึงลงเลยครับโซ
ตอนนี้เดินแค่ประมาณ2 เมตรนะครับ
อ๋อ
เอาหินออกแล้ว
แป้หล่อบอกว่าเดินประมาณ2 เมตรนะครับมันจะมีช่วงตื้นประมาณ2 เมตรนะครับ เราต้องลุกเดินประมาณ2 เมตรนะครับ ครับปล่อยเลยครับ เดี๋ยวจะมีช่วงตื้นต้องลุกเดินประมาณ2 เมตรนะครับต้องลุกเดินนะครับ โอเคไล่กันลงมา อ้าวหันหน้ามาทางนี้นะครับ โอเค เอาเลยป้าหล่อดันลงร่องน้ำไปเลยป้าหล่อนำไปได้แล้วมั้งครับนะ อ้าวหันหน้ามานี่นะครับหันหน้ามา โอเคหันหน้ามาหันหน้ามาโอเค โอเคโอเคครับโอเค โอเค ระวังนะครับดันมันเลยครับดันมันเลยอย่างนั้นแหละครับ อ้าวหันหน้ามาทางนี้เลยนะครับ อ้าว โอเคหันทางนี้นะครับหันทางนี้ อ้าวหันหน้ามาครับหันหน้ามา